สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดซุผู้ซุคนเด้อจ้า สบายดีตอนอันเช้าๆพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กะอันน้องคอนกับอีแม่เข้าครัวเฮ็ดยำสลัดจ้าพี่น้อง เฮ็ดยำสลัดสิเอาไปขาย <laughs> ใส่ถุงขาย
<laughs>
มื้อเช้านี้น้องคอนกับอีแม่ไปตลาดแต่เช้าพี่น้อง ไปซื้อสลัดหมากแตงหมากเล่นซื้อไข่มาเฮ็ดหมูบดพี่น้อง ซื้อมาแบบสำเร็จรูปเลย
สิขั่วเด้อสบายดีพี่น้อง
อีแม่
<laughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดยำสลัดเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เอฟ ซี ผู้ใดที่จะกินหรือต้องการ <laughs> โทรมาเบอร์น้องคอนได้เด้อพี่น้องไปส่งถึงที่
สั่งได้เด้อพี่น้อง น้องคอนสิเอาไปส่งให้
กับบ่ขายแพงพี่น้องถุงละสิบพันเนาะ
ถุงสิบพันพี่น้องเฮ็ดยำสลัด
ถุงละ สี่สิบบาท
สี่สี่สิบบาทพี่น้อง
กาเบิ่งผู้พี่น้องสลัด
สลัดก็ สดสดเลยพี่น้องนี่
สดๆ
สลัดกรอบๆเลย ส่วนอันนี้ก็
หอมป้อมนี่แห้งสดและตัดเอาในสวนเองเลย
ในสวนเองพี่น้องหอมป้อมผักบัว
หอมป้อมผักบัวเด้อปนกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่ก็พอดีซาว ซาวห้าเนาะแม่ ซาวห้าหน่วยเด้อนี่พี่น้อง
ไข่น้องคอนเพิ่นซื้อแตะหนึ่งเนาะแต่ว่าเอาแต่สหาหน่วยมักเล่นโลหนึ่งพี่น้อง
โลหนึ่ง
แตงสิบพันซื้อนะ
มักแตงสิบพัน อันนี้เป็น
ถั่วดินก็สิบอันนี้น้ำมะนาวสดๆเด้อพี่น้องน้องคอนเป็นคนคั้นเป็นคนบีบแล้วนี่กระเทียมสีขว
ส่วนอันนี้เป็นกระเทียมเราสิคั่วกับหมูพี่น้อง
หมูหมูนี่ก็เอือบแล้วเป็นนัวน้ำตาลเกลือเอือบใส่เลยพี่น้อง
เอ้ามายองเนสด้วยใช่ไหม
เออมายองเนสจะหน่อยจะเอามายังได้ใส่
มีมายองเนสนำได้พี่น้องยังมันออกแต่ถุง
ใส่มายองเนสแล้วก็ก่อนอื่นมันก็สิมาขั่วอันนี้ก่อนกระเทียมก็ฮ้อนเลยเด้อพี่น้องใส่กระเทียมเลยเด้อ
น้ำมันร้อนแล้วพี่น้องแล้วก็เอากระเทียมลงไป
โอ้ กระเทียมก็ฮ้อนแล้ว <laughs> เอากระเทียมลงไป
ใส่กระเทียมแล้วก็สิเอาหมูลงพี่น้อง
เพื่อความหอมเนาะ
แม่น
เทียมก็มาขั่วเอาพี่น้องเอ้ยจะเฮ็ดถูกสูตรหรือบ่แต่อันนี้สูตรของแม่เพชรเองเด้อ
ลงเลยแม่
เอาลงจะได้อันนี้สุกก่อนหอมเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็สิเอาหมูลงอ๋อหมูนี่ก็ขั่วหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
พอดีถุงหนึ่งเลยพี่น้องหมูบด
เออ โลหนึ่งใส่เบิดเลยมามาขั่วขั่วให้สุกๆหอมๆแล้วก็เย็นแล้วก็เราจึงใส่ตีไข่ไข่เหลืองได้ให้แตกๆก็ใส่มายองเนสลงพี่น้องสูตรแม่เพชรจักถูกหรือบ่ถ้าบ่ถูกก็แนะนำมาเด้อพี่น้องเด้อขั่วสุกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาน้ำตาลใส่ก่อนน้ำตาลนี่ก็ใส่หลายเติบเลยพี่น้องเพราะว่า
จองหนึ่งเลยพี่น้อง
<laughs> ตองหนึ่งเลยเพราะว่าเราเฮ็ดขายนำก็
มันหลายเนาะแม่
หลายแม่นแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องผู้ผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ใส่หลาย
คั่วซี้นสุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เอามาใส่หม้อขาวไว้ <laughs> ท่าให้มันเย็น
ให้มันเย็น ส่วนอันนี้ก็เป็นไข่เหลืองเด้อพี่น้อง
มาบดพี่น้องให้มันแตก
มาอัน <laughs> บดให้แตกก่อนพี่น้องจึงใส่กับน้ำซุปเนาะ
แม่น
ใส่กับน้ำขั่วซี้นเด้อพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องมายองเนส <laughs>
ใส่มายองเนสอันนี้เอาน้ำซุปมาใส่อีกก่อน
ให้สีมันเข้มข้นกว่าเก่า
อยากอีบ่พี่น้อง <laughs> อ้าเป็นตาอร่อยเนาะเออเวียดก็ฟังเพลงอยู่ ใส่นี่นี่เนาะมายองเนสเนาะ ร่นใส่นำกันนี่แหละ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย ป๊าดพี่น้อง ก็น่ากิน
บ่แม่นใส่ในหม้อเลยบ่แม่
เออใส่ในหม้อหั้นแล้ว
อืม จักหน่อยจึงเทลงเนาะ
เออ
เลย
ได้แล้ว ก็สิใส่หลายอยู่จักหน่อยก็สิใส่ ที่สิเหลือหม้อค้าง เทลงหม้อก่อน อืมพี่น้องอันนี้เป็นหม้อสุก ถ้ามันสีเย็นๆหน่อยหนึ่งแล้วก็สิเอาน้ำมะนาวลงเราปรุงไว้ในนี้เลยเด้ ปรุงที่นี่เลยน้ำยำนะ ใส่ก็กินแล้วก็ยำ แล้วก็แม่เพชรก็สิไปเลาะยำใส่บาดเดียวเลย ต้องกินเองก่อน <laughs> ตัวนี้มักขนาดได้นี่ น้องคอนเด้ ไปนำข้อยบ่เจ้าเข้าไปเลาะ
ไป
พักโรงเรียนยาวพี่น้องเอ้ยเป็นทิศก็สิหาเลาะขายมื้อเช้านี้ไปบ่ทันลาบเทาบ่ทันเทาเนาะ คันทันก็สิ เอาเทามาลาบแกงหน่อไม้เลาะเด้อพี่น้อง หอยก็หลายเก็บเมื่อวานนี้พอดีครึ่งกระถางเลยเก็บอยู่หนองเอง เย็นจักหน่อยสิใส่มะนาวลงไป ใส่น้ำมะนาวน้องคอนบีบแล้วแหละพี่น้อง
คือบ่ใส่หมดเลยแม่ตัวนี้
อ้าเป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
ใส่มายองเนสลงไปอีกพี่น้อง
ใส่หลายก็แซ่บหลายเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ใส่ข้าวจี่ก็จักว่าอันนี้เนาะนางเนาะ
แม่นหอม
ข้าวจี่เหนียวข้าวหอมหอม
ส้มส้มหอมหวานหวาน
แดดพี่น้องมื้อนี้ร้อน เพื่ออะไรไข้ย่อยอยู่อ้าว เบิ่งเครื่องปรุงพวกก็เป็นตายากเลย เช้านี้ฝนตก ก็เลยไปตลาดสวยก็เลยบ่มีหยังว่าสิซื้อหน่อไม้มาแกงซื้อเทามาลาบ คนลาวเรามักพี่น้องลาบเทามีเท่าใดก็บ่พอแล้ว ก็สิเฮ็ดถุงละสิบพันเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ เอฟ ซี ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลถ้าต้องการโทรมาได้เด้อเบอร์น้องคอน สิส่งถึงที่ <laughs> ไปอยู่บ่ล่ะอยู่ไกลกะ
ไป
ต่างประเทศก็ไปบ่ <laughs> ขี่ยนต์ไปบ่ <laughs> ยนต์อย่างอานนท์น่ะเด้ ลุยโลดเลย <laughs> อื้อหือ ตาน่ากินอีหลียังบ่ได้ใส่น้ำมะนาว สิใส่น้ำมะนาวลงไปได้เด้อพี่น้องเอ้ยน้ำมะนาวสดๆ พอก่อนนั่นแล้วเนาะ ซีมก่อนรสส้มหวาน สีจัดๆได้หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเค็มๆหน่อยหนึ่งเพราะว่า ยำผักเด้อพี่น้องมักแตงมีผักอีกเนาะ ก็สิจางได้อพี่น้อง น้ำซุปก็ต้องใส่รส เค็มๆจัดๆหน่อยหนึ่ง อยากเลยพี่น้องเฮ็ดซีมก่อนหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดซีมเองนะพี่น้องตัวนี้ซ้ำน้อย
เฮ็ดซีมเองพี่น้อง
ใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่บ่หลายบ่ละ
บ่หลายค่ะ
เฮ็ดซีมเองพี่น้องเครื่องปรุงก็บ่มีหลายดอกมีหมักเล่นไข่หมักแตงถั่วดินหมักนาวคั่วหมูให้สุกๆใส่น้ำตาลแป้งนัวเกลือลงไปเอานี่ก็ใส่หมักถั่วดินเด้อพี่น้องยำกินเองก่อนเด้อนี่ซีมใส่หมักแตงลงไป <laughs> โอ้ตาแซ่บนั่นล่ะเนาะอืมพอละเอามาสุบเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ
เฮ็ดเฮ็ดซีมเองก่อนพี่น้องจั่งเฮ็ดขาย
อืม เฮ็ดซีมกินเองก่อนพี่น้องเอ้ยหิวแล้วอยากเลย
<laughs>
มีเผ็ดบ่มีถุงยางมือสบมือเด้อเบิดแหละ
ก็เลยเอาถุงยางอัน
ต้องใส่ถุงยางเอา <laughs> นี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกินสองแม่ลูก
กินผักพี่น้องเพื่อสุขภาพ <laughs> ยำผักสลัด
อืมอืมให้มักรสจัดก็ใส่มักนาวเอามักส้มเด้อแม่เพชรบ่มักส้มเด้อมักส้มๆหวานๆซีมเด้อบาดนี้พูนมือก็ขลาดออกนำ <laughs> แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สลาวแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
อือ
จัดใส่ถ้วยออกไปกินบัดนี้
ตาน่ากินอะไรเนาะสองแม่ลูกเด้อสิซีมนี่
<laughs> ถ้วยบักใหญ่สองแม่ลูก
ตอนมักเล่นนี่แม่แซ่บเด้อนี่มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อกินยำสลัดน้ำไม่เผ็ด
เฮ็ดขายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs>
แล้วบัดนี้
นี่มาเด้อพี่น้องกินนำกัน มาซิมนำกันรสชาติสิเป็นจั่งใดเฮ็ดขาย <laughs>
มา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 ซีมนำกันซีมก่อนยกหนึ่งอ้าว
อันนี้กำลังกินเลยพี่น้อง <laughs> แล้วตอน
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
มันจะกินยังไง
<laughs> ยำสลัด <laughs> โทรเพิ่นมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง
แล้วแต่ให้มาเฮ็ดกับว่าเอาตอนเฮ็ดเข้มข้นเอาตอนเฮ็ดแซ่บพี่น้อง
ซิมเบิ่งดูหน่ะ
เอาชุบกินเขา
แซ่บแล้ว
แต่ข้างนอกชุบกินก่อนแล้ว
กินของตัวเองแล้วแล้วก็พากันเฮ็ดชามใหญ่เด้อพี่น้องบัดนี้ เสร็จเอาไปขายเลยบัดนี้
คนโทรสั่งอยู่พี่น้อง มีแต่แม่เฮ็ดแล้วก็สิไปส่ง ส่งนำขายนำพี่น้อง ไปส่งแหน่ผู้ใดโทรเอาแล้วก็ไปส่งแล้วก็ได้ขายนำ เลาะขาย
ตอนนี้ก็เอาหมักแตงลงแล้วพี่น้องกับหมากเล่น เมื่อกี้นี่ตอนมาแล้วก็แบ่งให้แม่เพิ่นนำพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้แม่เพิ่นนำ
โอ้เอาน้ำใส่ได้บัดนี้เนาะ เอาน้ำยำใส่ก่อนเด้อ พอดีเราจะเอาลงเนาะ
อากาศร้อนพี่น้อง พากันเฮ็ดตอนเที่ยง
<laughs>
อบอ้าวแรงมื้อนี้
อบเอาแห้ง <laughs> แม่เพชรสิเลาะแข่งแดดจะหน่อยพี่น้อง หน้าแหมแก้มใหม่ ดำไปได้แห้งงามเติม <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาซิมนำกันเด้อ
ส่วนไข่นี่เราสิเฮ็ดแบบโปกหน้าเอาเนาะแม่เนาะ เอาใส่ถุงแล้วก็เราสิใส่
ไข่ ใส่ถุงแล้วจึงโรยใส่หน้าเอา
ใส่ทางหน้า
เพราะว่า ไข่เหลืองเราก็ใส่ในในน้ำซุปเลยเด้ เสียดายพี่น้องขูดเอา <laughs>
บ่มีอันถุงซบมือเฮ็ดกินพี่น้องก็เลยใส่
สุกมือหมดแหละ
ถุงอันนี้เอา
สุกบาดเดียวหมดแล้วเนาะ
ยังบ่หมดเด้อพี่น้องหมักแตงกับหมักเล่นนี่ อันนี้ก็ยังบ่เอาใส่จักหน่อยจั่งสิเอาใส่ถั่วดิน
น้ำบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ น้ำบ่หลายปานใดเด้นี่ จังไรจึงเฮาเฮ็ดนั่นแล้วแล้วจึงเอามาอันนั้นลงอีก มาละถั่วดินเอามาลงให้ดู
อะ
ถอกเลยก็ได้
เขาหมดอีบ่
ถอกถอกถั่วเลย เออ เออ
ถอกถั่วดินลงหมดแล้วพี่น้อง <laughs>
ยังบ่ได้ใส่เบิดพี่น้องยังหมักแตงหมักเล่นเนาะ
แม่น ยำผักพี่น้อง
ผักเยอะขนาดนี้
กินผักเพื่อสุขภาพ <laughs>
<laughs>
กินผักกินหมากแตงหมากเล่นหลายก็ดีเด้อพี่น้องเฮ็ดให้ผิวพรรณอันอ่อนนุ่ม ใส <laughs> ผิวพรรณเต่งตึงว่า เด้ เป็นตาแซ่บแล้ว <laughs>
เอาแตงลงมา
โอเคหมากแตงลงเลยพี่น้องบัดนี้ <laughs>
มักเล่นลงมาลูก
นี่เด้อพี่น้องถุงสิบพัน
สิบพันพี่น้อง
หลายเติบ
ไข่ก็สิเอาปกเทิงเอา ไข่ขาวสิใส่เทิงส่วนไข่แดงเขาใส่ในอันนั้นเลยเด้ ใส่ในน้ำซุปแล้วเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยสิบพัน หายแล้วแล้วก็ไปเลาะแล้วบัดนี้ อุ้ยคือแบบแต่ว่า อืม
โรงเรียนพักแล้วก็หาเงินอยู่พี้เอาพี่น้องบัดนี้ <laughs> เฮ็ดยำสลัดส่ง
อ้าสิบพันก็พอกินเด้อพี่น้อง
เบิ่ง
โอน
พี่น้องสิบพัน
สิบพันเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่พี่น้อง
เบิ่งแม่
<laughs>
ถุงสิบพันเลยพี่น้อง
ถุงหกคูหกหกคูณสิบเนาะ
หกคูณสิบ
หกคูณสิบเลย
สิบพัน จะหน่อยเฮ็ดแล้วแล้วก็สิเอาไปอันเลาะส่ง
สิบพัน เอาไปเลาะ ส่งน้ำบอนใดโทรก็ส่งพี่น้องบอนใดบ่อันนั้นเฮาก็เลาะส่ง
ไข่นี่เฮ็ดใส่ทางเทิงเอาเด้อพี่น้อง
<laughs>
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้อง
ลา ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ลาไปก่อนเด้อ
<laughs>